สวัสดีครับวันนี้เราร้าน D2autorack นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวกระเป๋า crossover backpack แบบ 25 นิ้วนะครับ ตัว crossover เนี่ย ถามว่าทำไมถึงเรียกว่า crossover เพราะว่า 1 คือเรื่องของเนื้อผ้านะครับ ที่มันแตกต่างจากกระเป๋าธรรมดา มันจะมีลักษณะเป็นลายจุดก็คือคล้ายๆตัว Kevlar นะฮะ แล้วก็เนื้อผ้าเนี่ยเป็น water resistant ก็คือมันจะกันน้ำเหมือนกับกันน้ำฝนหรือว่ากันน้ำเวลาที่น้ำสาดเข้ามาก็กันได้ แล้วก็กระเป๋าตัวเนี้ยตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์จริงๆ ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวเดินทาง หรือว่าจะเป็นการเรียน หรือว่าจะไปทำงานเนี่ย มันสามารถตอบโจทย์ได้ทุกแบบจริงๆนะผมก็จะมาเริ่มตั้งแต่จะรีวิวให้ฟังเลย ก็คือว่า ตั้งแต่ช่องแรกเลยนะครับ ว่ากระเป๋าใบเนี้ยมันมีกี่ช่อง และแต่ละช่องของมันเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างเริ่มแต่ช่องแรกเลยเปิดให้ดู นะฮะช่องแรกเนี่ยจะเป็นช่องใส่โน้ตบุ๊ก นะครับ แล้วก็จะมีช่องใส่ช่องเล็กๆเนี่ยก็จะใส่ไว้พวกแท็บเล็ตหรือว่าโน้ตบุ๊กขนาดเล็กนะฮะสามารถใส่ได้ ส่วนช่องนี้ก็จะเป็นพวกใส่พวกเสื้อผ้าหรือว่าของใช้ต่างๆนะฮะตัวที่ใส่ โน้ตบุ๊กเนี่ยก็จะ มันจะบุฟองน้ำไว้หมดนะครับ ก็จะกันการกระแทกได้เป็นอย่างดีนะฮะอันนี้เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูก่อนละกันจะเป็นเครื่องเล็กก่อนลองดูที่ 11 นิ้วนะฮะ 11 นิ้วเนี่ยใส่ช่องใหญ่ก็ได้ หรือว่าจะมาใส่ช่องแท็บเล็ตก็ยังได้เผื่อพกพาไปไหนมาไหน 2 เครื่อง ถามว่ากระเป๋าใบนี้คอมพิวเตอร์ 2 เครื่องพกได้ไหม พกได้เห็นไหมฮะสามารถใส่ได้ทั้ง 2 เครื่องเลย กล้องเห็นนะฮะ โอเค แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการใช้งานของมันจริงๆเนี่ย มันคือการใส่ตัวแท็บเล็ตไม่ว่าจะเป็นพวก iPad หรือว่าจะเป็นพวก แท็บต่างๆนะฮะสามารถใส่ได้สบายๆผมใส่ให้ดูพร้อมกับโน้ตบุ๊ก นี้ตัวที่ผมใส่เครื่องนี้จะเป็นตัว 14 นิ้ว แต่ว่ากระเป๋าใบนี้มันใส่ได้มากกว่านั้น ใหญ่กว่านั้น ก็คือมันใส่ได้ถึง 15.6 อันนี้ผมมีคอมพิวเตอร์ 15.4 นิ้วมา ลองใส่ดู พร้อมกับแท็บเล็ตฮะ สบายๆ ใส่ได้ กล้องเห็นนะฮะ โอเค ตอนนี้เมื่อกี้ผมได้บอกตั้งแต่แรกแล้วว่ามันสามารถตอบโจทย์เนี่ยทุกไลฟ์สไตล์จริงๆ เพราะนั้นเนี่ย เวลาเราไปต่างจังหวัดจะคอมพิวเตอร์ไปจะแท็บเล็ตไปเอาไปได้ไหม เสื้อผ้าผมจัดมาแล้ว2 วัน 1 คืนสบายๆ เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะฮะ โอเค เห็นไหมฮะใส่เสื้อผ้าเข้าไปหมดนะครับ แล้วก็ ยังมีที่เหลืออีกค่อนข้างเยอะ ถ้าเราดึงซิปขึ้นมาเนี่ย ก็จะมีที่เหลือค่อนข้างเยอะเลย ตัวนี้ใส่พวกสิ่งต่างๆพวกนี้ได้ เดี๋ยวผมจะมาใส่ให้ดูว่ามันใส่อะไรได้อีก มาถึงโซนที่2 ตัวนี้จะเป็น safe zone นะฮะ ตัวหน้าของกระเป๋า safe zone เนี่ยทำไมมันถึงชื่อว่า safe zone เพราะว่า ตัวหน้าเนี่ยมันบุค่อนข้างใช้วัสดุที่ค่อนข้างแข็งแรงนะฮะ แล้วก็ด้านในก็จะบุด้วยวัสดุที่แข็งแรง เอาไว้ใส่อะไร ตามป้ายเนี่ยก็จะมีแว่นตาโทรศัพท์ใส่ได้ใส่แว่นตาเข้าไป โอเค เวลาเราไปกระแทกอะไร เอากระเป๋าเดินไปกระแทกกำแพง กระแทกรถ หรือว่าวางแรงๆเนี่ย ตัวนี้ไม่เป็นอะไร เนี่ยครับ ทุบให้ดู แว่นตาก็เหมือนเดิมนะฮะ ถามว่านี่เอาไว้ใส่อะไร ก็คือใส่แว่นตา ใส่สิ่งของมีค่า หรือว่าสิ่งของที่มันกันแตกโทรศัพท์นะครับ ใส่เข้าไป1เครื่อง เอาไว้ทำงาน อันนี้เครื่องทำงานนะครับ โอเค อีกเครื่องหนึ่ง อันนี้เครื่องหนึ่ง เป็นเครื่องส่วนตัว เอาไว้สำหรับใช้โทรศัพท์ส่วนตัว ใส่ได้ไหม ใส่ได้ เนื้อที่ยังเหลือ สบายๆ โอเค จบช่อง safe zone นะฮะ เรามาที่ช่องหน้ากันต่อ โอเค ช่องนี้ทำอะไร ลองดูนะฮะ ช่องนี้ทำอะไร เริ่มจากข้างในก่อน ตัวนี้ อย่างที่ผมบอกคือไปต่างจังหวัด กางเกงในต้องมี ถุงเท้าต้องมี ใส่ในช่องนี้ได้นะฮะ มันจะอยู่ซ่อนอยู่ในช่องหน้า ตัวนี้ใส่พวกกางเกงใน เสื้อใน หรือว่าจะเป็นรองเท้า จะเป็นถุงเท้าเนี่ยใส่ตรงนี้ได้หมดนะครับ แล้วก็ อยากจะเขียนอยากจะอะไร สามารถเก็บปากกาตรงนี้ได้ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ จะมีช่องตรงนี้อยู่ แล้วก็ที่ผมว่าตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์จริงๆ คือหนังสือ เล่มหนาๆอย่างนี้ ใส่เข้าไปได้ไหม ใส่ให้ดู เนื้อที่ก็ยังเหลืออยู่ดีนะฮะ ปิดให้ดูปึ๊บ เรียบร้อย อันนี้ใส่เข้าไปแล้วนะครับ มีทั้งโน้ตบุ๊ก มีทั้งตัวแท็บเล็ต เสื้อผ้า แว่นตาโทรศัพท์ หนังสือเล่มใหญ่ๆอีก ช่องหน้านี้ เอ๊ะ มันจะใส่อะไรได้ ผมมีซีดีให้ดู2อัน เผื่อใส่ซีดี เป็นเพลงหรือเป็นหนังอะไรก็ได้ เอาไปดูต่างจังหวัด ใส่เข้าไปได้ไหม ลองมาดูกัน ใส่ได้ เห็นไหมฮะ ด้านข้าง เวลาเราไปต่างจังหวัดนะครับ น้ำเปล่า ใส่ได้ ทั้งสองข้างนะฮะ ใส่น้ำได้ทั้งสองข้างเลย ไม่ต้องห่วง อันนี้ ที่ผมบอกเมื่อกี้ตั้งแต่ตอนต้นว่า เอ๊ะ เนื้อที่มันเหลือเนี่ยมันใส่ได้อีก สมมติผมอยากจะเตะบอล ผมมีรองเท้าบอลคู่หนึ่ง ใส่ได้ไหม ลองดู ลองดูนะฮะว่าได้ไหม โอเค ผมคิดว่าผมพร้อมแล้วล่ะ ที่จะไปเที่ยว เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ากระเป๋าแบกหนักขนาดนี้รับน้ำหนักได้ไหม สบายๆทนตัวนี้ รัด กัน โอเค เดี๋ยวดูนะครับ ใส่ของไปเยอะเลย ใส่ของไปเยอะเลยเห็นไหมฮะ เยอะเลย เห็นไหมฮะ ของเมื่อกี้ที่เต็มไปหมดเลย เหลือโน้ตบุ๊กแค่2เครื่อง แล้วก็สินค้าตัวนี้รับประกัน 25 ปีนะฮะ ไม่ต้องห่วงว่าอุปกรณ์ต่างๆจะเป็นอะไรไปเนี่ยสามารถเอามาเคลมได้ ถ้าสนใจกระเป๋าใบนี้เนี่ย ติดต่อเรามาได้เลย D2autorack จำชื่อนี้ไว้ครับ ผมขอไปเที่ยวก่อนแล้วกัน ไปแล้วครับ